ไปที่จังหวัดระนองกันบ้างนะคะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรี ได้เพิ่มความเข้มด่านตรวจทหารทั้งทางบกและทางน้ำ ทั้งขาเข้าและขาออกจังหวัดระนองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันการลักลอบเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวโดยไม่ได้อนุญาต จากคำประกาศของจังหวัดระนอง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ หลังจากมีคำสั่งปิดแคมป์คนงานในหลายพื้นที่ อาจเกิดการไหลของแรงงานที่ต้องการกลับประเทศและอาจมีกลุ่มขบวนการพยายามลักลอบนำพาแรงงานผิดกฎหมายเข้ามาในไทย โดยผ่านระนอง เจ้าหน้าที่จึงต้องทำงานอย่างหนักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยจัดชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ออกตรวจพื้นที่แนวชายแดน โดยเฉพาะช่องทางธรรมชาติระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร กินพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดระนอง ไปจนถึงจังหวัดชุมพร ซึ่งพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวและมีช่องทางธรรมชาติ ทั้งทางบกและทางน้ำ ไล่ตั้งแต่พื้นที่อำเภอเมืองระนอง อำเภอละอุ่นอำเภอกระบุรี